ตุลคเชบาปะโดกนาราก็ละกะ เล ก็ นะหุบะ เดตาเกโซตาซอ ตาชมุกจาตาสิญญาสิโค บาคาเลมงคลชีวิตเนาะ มงคลชีวิตตาตนิญนี่ตุเวลาเลตชีคือคาบาคาเล ปะก็เลิกประพฤติธรรมนี่ก็มีตามาตา ตาเลือกเฮกว่าละสุกว่าละสะ ตามาตาละบะ ธรรมนี่ก็มีตาละบะนี่ ตาละเฮ ตาละนึมาตาเฮน ภาสุภาษา มาโลมาซอเลือกเฮละบะ โอเลตาโซตาซอปู มาเนตาโซตาซอเนเฮ ลือปะก็เลลือเกเล สุลสะลือเลเบลกุเนาะ เฮเลตาพิตามาตาหุตาเกตาอุมูเน บาลอบาเกลบาตาละเก อันนี้บาคาเลความประพฤติธรรม มาตาละเก ตาเล ธรรมะ หรือตาสุตาซอ ตาชมุกุยะ ตาละเกนี่ ปะคุดอกแกปะญอปะปะก็บามา ตาเลมานี่บาเขาเลทำทำเลตาสุตาซอ แล้วปะก็มาเล ปะตาหุตาแกมุชิกหานี่ ปะเมดิซาอุเดเดลอนี่ ปะก็บาอุเวดาเด ตาสุตาซอ เลอาคือแกทอตา มือตาคือตาคือตาบะ เดตาเล ปะหินี่ ตาสุตาซอเล ปะก็บาพอนี่อ๋อนี่ โอเวดาบะก็ละพื้นฐาน ละตกโคเนละญอทื่อละเซทื่อนี่ โดยเฉพาะเลือสินห้า สินห้าเนี่ยแกตา สุตาซอเล ก็ โชทื่อกันนะโชทื่อ แต่กันนาเลตาเลิกเกมา แล้วพอเดินเดินหล่อ พอก็แล้วผู้ครองเรือนนี่ โอเวดา นุยมีเนาะ นุยมีเลปะก็บามาปะก็บาปะเพิ่ปะบาบา เมดาโอเดปะเปะบะก็บาโอเดอ เตเรมีนี่ ปะก็บาปราเก ปะก็ปะตมาบะ เนาะ บาคาเลตา มาเออมาซอละสะ มา စီမချာမာနာမကလီလာစာဒေပကူပညာချီเจตาพขีพขาจี อันนี้ปกบะปราเกียว ทบามาบะเนี่ยตะกีมาบะ เนาะตามาစီမချာတာမာအမဆော ตามานะมากลีปกุปญอตะพขีพขา นี่เตกะ คีตะคานี่ ปกบะ ปราเก อืม ปราเก เอ่อพาเชชาเชจื เชเชเนาะ ปราเกเช บาคาเลตาอคืออบละ ตากุตาลอ ตาเลก็ กุเนตาปตาญาเนปตา ตาเลตเมนจาตาบะตาเลปตาปะเว พกบาปราเก ฮาเช มาร์เก เสจาดจาเน บาคาเล ตาแกมือแกควา เลิกก็ตแก นึตาดเนบะ ปะโพปะมาปะโพปะวา แล้วเตอุเดตาบาลบาเกล แล้วเตแก ตาเล อาบาตากีตาเกตาลือตาลาบะ อันนี้ก็บาปราเกอ มาหุดเก ฮาเชอ ปราเกอ มันนี่เสจาได้จ้า ลุยจาได้จ้านี่ นึบาฮาเช ปราเกอ มาเก บาคาเลตา ตากโตตาเต ลาเดโลโตวะ ตากโตตาเตเลอเกดากูตาลอ แกดตะโกตาโก โตดาเลอบะ โตดาเลเกโตดาเลโลโต แกดตามือมือคือ แกดกตาคือตาบะ เซจาได้จานี่ ปกบา โอเดตาปกเลสุตุลสาตุลสาปกนี่แหละ ตะชมิชโมตุลทบะ ปกบะปราเก มาหูเก ฮัชเคเกตา ตาโอตาอเลิกเกดตามูตาจวยเสรพา ตาเลอตะเกอเกอบะ ตาเกเกดตามูตาจวยนี่ ปกบะปราเกอ มาหูเก คุจาริจานี่ บาคาเลตา โอตาโช บาคาเล ตาสุกุญยสักญอละสะ ตาอีช่วยก็ช่วยละสะ โดยเฉพาะเลยอบูทื่อเนี่ยเขามยอเลโพลลี เลปือเลเว ปะแต่เกปะเกปะกูปะญอนี่ ปะก็เล ปะกญอปะก็เลมนุษย์นี่ปะก็เลสัตว์สังคม อะก็บาโอเดสังคมปะก็บาโอเดปะดโก ปะโอเดกาโอเดเซวะ อันนี้ปะบาโอเดตาเอตากีปะวัดโตเจอมาเจอละสะ เนี่ยอันนี้ ก็บาโอเดปะปะปะก็บาโอเด ปะเกยละสะเดเซวะ นี่มีนี่มีนี่บาคาเลตาโซตาซอนี่ แล้วก็บาอุลปสุภาษาทบุ ตาโซตาซอปะก็ละหลักธรรมคำสอน คุณธรรมจริยธรรม แต่ละบาคือบาโกลแต่ละแกเราตามุตาคือ โนเดเดเดลอนี่ เลเดเลนี่ ตาโซตาซอเมโตวะ เลเดเลเมโอเดตาอิลโตลอตาเดบาโลบาเกลวะตสิญาตาโซตาซอวะ ตเมื่อเสือ ตาโซตาซอมานี่ อาโกเดตา อิลโตลอ อาโกเดตา โกตากอระเจ เลเดเล โอเดตาโซตาซอ โอเดตาเอตาควิเลบากีบาโกลนี่ ตามุตาคุโกโอเดอาร์เจ อันนี้บอกเขาเรื่องความประพฤติธรรมพระบาประพฤติอ๋อตเมเท เอปะ ปฏิบัติธรรมพระกวาลสุกวาลสาบาคาลตาสุตาซอหิเนตาสุตาซอนี่ เทก็จะทุกก็จะภาบะ เทตะโคตนาบะ เด เนก็ละกะพอดีโพสา ถือโลสมิสปะ พอมือพอควาดูดูดชีก็ละกะ ประพฤติธรรมเนเซก็ละกะพานมาตาเกนชโมตาเก แต่เนชโมตาเกโตตาเกมาตาเก อันนี้แกเรานุ่งปากว่าเพื่อปฏิบัติธรรมแค่เลิก แต่ละเกนี่ แต่ละนุ่งปากเพื่อปฏิบัติธรรมมาตาเกนี่ พระพุทธเจ้าเทวดา ปะก็ละอานิสงส์ เรื่องเมตตา เจริญเมตตานี่ อุดตา บาคีบาโกลนี่ โอเวดาแค่เล่นี่อามิชิดมี เตอร์มีเน่นมี มือ นมีมือดีเลยจ้ะหรอ ไม่มาตาเค มันจะมาเออมาซอระบะนมีเน่มือนมีเลยตอละเดมือถ้าบาสะอืตาน้อตมีอ่ะปะก็มา กูมากอนะ ปะก็เฮมา ซีมาชานา ตาชุมิชุมูเลอตมือในตัวตานมานมาตาเกดนมาตาเกนกว่าละสุกว่าละซาเลนมีเลตอเลนมีมือมีเก เนาะ เฮเธอมือ นมาตาเมเกเนนมีเดนมีมือ นเฮเธอดนเฮเธอมือเลยเจนเฮเธอตาชุมิชุมูเลโอเดเกนเฮเธอดโอเดตา มุสุมุสะ ตาดลบีวะ นี่มาอาตาเอตาซอนมารันชโมดาตะเกวะ นิมเฮเธอเนี่ยตาลบีละตอ อันนี้ขี้คาร์กาเสคาร์คานี่นมีมอดามือ นมีปฏิบัติธรรมกว่าละสุกว่าละสานมาตาละกินี่นมีมอดาเนี่ยมีมอลามือ มันจะมีมอเออมีมอซอดาบะ ลุยคาร์คานี่ ปะก็ละปะกุปะญอนี่ อะก็เอนะ ปะก็เอนะก็ละกะ อาเกปตาเอ เลปะกุปะญอตาเอ จะไม่ไปเอนะตะกาตะกาปะเอนะก็ละกะนมาตาเกนมาตาบะนมาตาบุตาบะเนี่ย ปะเอนะ เรคาตะคานี่ ปะเอนะเนี่ยตไม่เทปะกญอวะตาปเตระตาโพคีโพคาเนี่ยเอนะจีปะก็ละอามนุษย์ ตาโพคีโพคาตามือตาคา ตากวิกลาเนี่ย อัตมาเอมาซอนะวะ ปัญญาละปฏิบัติธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ อาเอนะ โตเจอมาเจอนะมินลนาลอกลีนี่ โตเจอมาเจอนะ คือคาตคานี่ ตากตอนะปะก็ละเทวดาเนี่ยกตอนะเทวบุตรเทวดาตาสุตาโพนี่กตอหาสานะ โตเจอมาเจอนะ นี่มีดิมีนี่ ตาเอตาซอ ตาเลตที่บ้านนี่มาเนาะ ตาเอตาซอบาลอนี่ ปาโลกุมิลุกุมาเนี่ยอเวดาเนี่ย ปะก็เลแคล้วคลาดปลอดภัย อาเต บาโกบาโกบาคอมย ย่อกินเนคญอาตบาโกบาโกบาไม่ปัญญาละประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย เนาะ ข้อคาร์คาเน อาซักเล นะโนโอเดตาสุกเลซักเลนมาราเมมิเนนชลอนซันดิซันชลอย ตุลกูนี่ตหูตวาดิซับเลนี่ นคุณยมาสุกเลซักเลมีมันยะเลเดชโมเดมา ตุลทบะ นะปก็ลสุกเลซักเล ตุหูเวหูวาวะ คุยคาร์คาเน เมสานาเดเร ปัญญาลปะผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยอุเดตาสุตาโสเรื่องอปฏิบัติเวลานี้เนาะ เขามญาอเมสานาเดเนเร สุยสุยเร ทีเรเนาะเนาะ ปราเนาะเออตปราเคลเลยป่ะ อมิติชีเน่ แล้วก็ได้หับพลอว่ะ คือไม่หลง หลงเขาไม่ได้นะแต่ฮับพลอ ฮับพลอแค่นี้ไม่ได้ฮับพลอเกลว่ะฮับพลอแล้วแต่แต่หูตาแก มาระบะ ชมูดัดทิติชาชาโอเดซาโตทีซาโตทิโอ อันนี้บักเล ติชีอาคาริชีตคาเน เลือโอดีเน เอาตาโคดีเนโอมือโชเปมาดามือมาตาเก วีลีลอเมโตเลยว่ะคอมุญเลซาลพีบลอสเมซีบลอเด แล้วเลเลละมือแล้วเลตาลอละมือ คอมุญโอเดตา มือตะคือ เลเลละบากเรบากโล ตามือเดตาโจญาตามือเดแค่ก็โจจี อันนี้บากเลปะปะปัญญาเลอปะพุทธรรม เลปัญญาละอุเดตาสุตาซอ ตาเสตบะ ปัญญาละอุเดตาสุตาซอปุ ตุลทบานี่ มาพ่อตาสุตาซอคีเน อามือเดตาตะโจไง อาตามือเดแค่ก็โจจีแต่ไม่อามือเดตะโจตะโจไงบะมอเนาะอันนี้บักเลตาชมุกจาบักเลตาสุตาซอเลตาก็ไงตานีไงเนาะ โอเวตาตาตายเนาะบักเลชมุกแกตาชมุกจาดูดูชิชิบักเลการประพฤติธรรมเนาะก็ละกันเฮเลอุเดตา สุตาซอเนาะตา อีช่วยก็ช่วยบักเล ตาบากเรบากโลบักเลทำนี่เนาะ วีลีเดตามือคือคือก็อุเวดะ เคเลเลตาสุตาซอ เมโตเดวาเลบะเนเนาะตากุตาก็ก็อุเวดะ เฮเลวะโดกนาก็ละกะโอเดตา เวมุสัพพีเนาะตา คือตาบาตูเวดาเลปโดกนาตาก็ละกะ ดับลิ